Channel นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะ วันนี้เราก็จะไปธนาคารไปเปิดบัญชีกัน ก็นัดเพื่อนไว้แล้ว ประมาณบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยอืมเดี๋ยวเพื่อนไปรอกันที่ธนาคารเพื่อนไปเอา บี อาร์ พี เดี๋ยวเราก็ตามไป ก็เดี๋ยวเอกสารสำคัญจะมาสรุปให้อีกทีว่าต้องใช้อะไรบ้าง เพราะว่าเท่าที่แชมป์อะเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของธนาคารเขาเหมือนเอกสารบางอย่างอาจจะไม่ไม่เหมือนกับที่เคยหาข้อมูลมา ก็เลยเดี๋ยวลองไปทำบัญชีให้เสร็จก่อน ก็เอาเอกสารไปเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาสรุปให้นะ อ่า เราก็มาถึงแล้ว วันนี้เราจะมาของ แบงค์รอยส์กันนะ คุยกับเพื่อนไว้ว่าน่าจะทำแบงค์นี้แหละ ก็ธนาคารน่ะจะปิดบ่ายสองนะ เมื่อวานก่อนเรามาแล้วมันปิดเพราะมันบ่ายสองกว่าแล้ว ธนาคารปิดบ่ายสองก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยมาอีกวันหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวเข้าไปเปิดบัญชีกัน เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยปิดบ่ายสองแล้วเปิด คือมันเวลาทำการน้อยมากอะแล้วเดี๋ยวน่าจะถ่ายไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สงวนความปลอดภัยนะ อืม ก็เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน สรุปก็คือ ต้องสมัครออนไลน์กันเหรอ แล้วคือไง แล้วมันจะส่งบัตรให้เราไง
ไม่สมัครออนไลน์แล้วก็เอา reference มา
เราเดี๋ยวเขา appointment เขาจะนัดเวลาให้เราไหม
อ๋อ โอเค ก็เข้าไปแล้ว เขาก็บอกว่า คือแนะนำว่าช่วงนี้ให้สมัครออนไลน์เอานะ แล้วก็ส่งเอกสารยื่นเอกสารทางออนไลน์ แล้วเดี๋ยวเขานัดเวลามาอีกที มาเกอร์สองรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ ซื้อของ ไหนๆก็มาแล้วซื้อของนะ แล้วเดี๋ยวว่ากัน อ่า ก็มาเป็นวันที่สามของการมาทำบัญชีธนาคารนะ คือหลังจากวันที่สองเรามาเขาก็ให้เราไป register ในเว็บ อันนี้ฉันก็เลย อ่ะ พอเรา register แล้ว มันก็ต้องถึงเวลาวันอีกวันหนึ่งที่เรามาวันที่สาขาเพื่อโชว์เอกสารนะ โชว์หลักฐานอะไรเงี้ย อืม ก่อนที่จะเปิดได้ ก็เดี๋ยวเข้าไปเปิดแล้วเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังนะครับ
ส่งไปเมื่อไหร่ ส่งไปเมื่อไหร่
นะ นี่นะ เราก็มาเดินเล่นในวันที่แดดออก ดูดิ สวยมากเลย ตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
Exeter Cathedral ค่ะ
เหรอ มันคืออะไร
มันคือโบสถ์
อ๋อโอ้โห ต้นไม้ที่นี่สูงมาก นี่เรามาคาเฟ่ร้านนี้นะ อ่านชื่อเขาไม่ออกเลยเป็นร้านเบเกอรี่ที่มีทั้งของหวานแล้วก็ของคาว แล้ววันนี้เราก็จะมาลองนี่ มันเป็น Scotch egg อ่ะ อืม เป็นไข่ที่เอาไปทอดอีกทีไข่กับเนื้อกับคลุกแป้งแล้วเอาไปทอด ก็เดี๋ยวมาลองชิมกัน อันนี้ฉันบอกให้เขาเอาแบบ favorite มา อืม อืมก่อนยังไม่โดนไข่เลยหนา อืม อืม ไม่เคยกินอ่ะ เหมือนพายนะ รสชาติเหมือนพายเลย กัดยังไม่โดนไข่เลย ไข่ต้ม ต้มแล้วก็มาโปะเนื้อชุบแป้งแล้วไปทอดอีกที กัดไปหนึ่งคำแล้วยังไม่เจอไข่เลย
มันคือไข่ห่อ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ขอดู พี่แฮม
ยังไม่เจอไข่แดง
มันใหญ่
ต้องอ้าปากกว้างกว่านี้
อืม
คือกินเป็นหนึ่งมื้ออะอันนั้นอะ
อืม คือตอนแรกถามเขาว่าอะไรอร่อย
เออ
เขาบอกแต่เขาชอบกินอันนี้ ตอนแรกเขาจะหยิบทูน่าให้ แล้วสักพักเขามาเจอแซลมอนเขาบอก เฮ้ยแต่เขาชอบกินอันนี้นะ จะเอาไหม
ตอนนี่ก็เหมือนกันเพราะตอนแรกบอกว่า skipjack แล้วเขาก็แบบ
นี่ไง เฮ้ยเอาถุงเปล่า
แต่ตรงนี้มีแซลมอนนะ
เออ หรือว่าเขาต้องการจะขายแซลมอนแบบขายไม่ออกนานแล้ว
น่าจะใช่
เราโดน
เขาหลอก
เราเราโดนล่อลวงแพรบอกว่ามีแซลมอนแล้วก็เลยเอาแซลมอนแทนทุกคนเอาแซลมอน
เออเห็นจะเอาแซลมอนทุกคนกินแซลมอน
สรุปวันนี้ทำยอดแซลมอนได้ถล่มทลายแต่ว่ามันไม่ได้ต้มจนแข็งนะ เห็นปะนี่กินมาแล้วจัดเจอไข่แดง เห็นไหม มันจะไม่เหมือน ไข่ยางมะตูม มันเหมือนไข่ยางมะตูมที่แข็งตัวแล้วอะแต่ยังไม่แบบซีดจนต้มจนมันสุกอะเอออร่อยดีนะ ตอนแรกกินข้างนอกเหมือนพายเฉยแต่พอกินโดนไข่แดงแล้ว อร่อย ครับก็มาเป็นวันที่ทางธนาคารส่งเมลมาแล้วนะ เป็นจดหมาย รู้สึกเขาจะส่งแยกมาเป็นสองฉบับแฮะ อันเนี้ยแข็งๆ น่าจะเป็น บัตรแน่นอน อีกอันนึงน่าจะเป็นรหัสบัตร ซึ่ง ของแชมป์เนี่ยมันมีเรื่องการกรอกอะไรพวกนี้ เดี๋ยวแชมป์จะสรุปให้อีกทีนะ เรามาเปิดดูกันว่าเป็นยังไง เปิดกัน อันเนี้ยแข็ง ซองเนี้ยแข็ง น่าจะเป็นบัตรธนาคาร บัตรเดบิต ก็ไม่นานนะ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ นี่ ขออนุญาตปิดเลขนะ นี่สวยไหม บัตรแข็ง สีเขียวปัดเลย บัตรดูดีอยู่นะ อืม นี่ เห็นไหม นี่ก็เอาเงินเข้าแล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรนี้ได้ เพราะว่า ช่วงนี้ค่าเงินเริ่มขึ้นแล้ว ไม่ใช่ สี่สิบ ไม่ใช่ สี่สิบเอ็ด แล้วเริ่มขึ้นไป สี่สิบสาม สี่สิบสอง กว่า สี่สิบสาม กว่าแล้วด้วยครับ ก็เลย แลกไว้สักหน่อย ก็ดีกว่า กดมาจากบัตร ไอตัวเจอร์นี่นะ ปกติจะใช้บัตรเจอร์นี่สีแดงๆที่คนเห็นในคลิปนี่แหละ ในการใช้จ่ายตลอด แต่ว่าเหมือนช่วงนี้เขาตัด rate ที่แพงกว่า rate แลกเงินอีกอะ ก็เลยคุยกับที่บ้านว่าเออเดี๋ยวอาจจะต้อง ถอนมาแล้วก็ฝากไว้ ที่แบงค์ที่นี่นะ แถมก็มีไว้ใช้ซื้อของออนไลน์ด้วย พวกแบงค์ที่นี่ อ่ะก็มาสรุปให้ครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะมันแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือความสับเพร่าของเรากับความไม่เข้าใจในระบบของเขา นะ ทีนี้ก็จะรวบรวมให้ฟังว่า เอาให้แบบไม่มีปัญหาเลยเป็นยังไง เพราะคนส่วนใหญ่อย่างเพื่อนที่อยู่ที่นี่กันก็ ต้องไปธนาคาร สองสาม รอบ เพราะว่าเออยังงงๆกันอยู่ว่าระบบเขาเป็นยังไง ซึ่งระบบเนี้ยของธนาคารร้อยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ง่ายสุดแล้วอะไรอย่างนี้ครับ ก็สรุปให้ฟังก็คือขั้นตอนแรก เราจะต้องทำการสมัคร ทางออนไลน์ โดยการสมัครเข้าไปในเว็บของเขาแล้วเราก็เลือก Classic Account ซึ่งเป็น Account ปกติที่เราจะทำได้นะ แล้วเราก็ ลงทะเบียนใส่ชื่อใส่ที่อยู่อะไรของที่นี่นะ ให้ให้เรียบร้อย และที่อยู่ที่ที่เรากรอกเนี่ยจะต้องตรงกับที่อยู่ที่ทางมหาลัยมี คือที่อยู่ของเรา ในระบบของมหาลัยกับที่อยู่ของเราที่จะต้องกรอกเนี่ยจะต้องตรงกันทุกตัว ถ้าใครอยากจะใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งจริงๆก็ควรใช้แหละแอปพลิเคชันมือถือที่เป็น Mobile Banking เนี่ยก็ติ๊กถูก หรือ Internet Banking ก็ติ๊กถูกตอนสมัครได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่แล้ว พอเราสมัครเสร็จปุ๊บ ก็ถึงขั้นตอนเตรียมเอกสาร เอกสารก็มี สาม อย่างก็ บี อาร์ พี ใบที่เราไปรับตอนเรามาถึงก็คือเป็นบัตรแข็งๆอ่ะ เตรียมบัตรแข็งบัตรนั้นบัตรเดียวได้ สอง พาสปอร์ต เตรียมพาสปอร์ตไว้ ตัวจริงแล้วก็อัน สาม ก็คือตัว จดหมายรับรองจากทางมหาวิทยาลัย ซึ่งเราสามารถไปขอที่ reception มหาลัยก็ได้นะ ให้เขาปริ้นให้ หรือว่าเราจะปริ้นเองก็ได้ อย่าง Exeter เขาจะมีระบบภายในของที่เป็นแอปพลิเคชัน ชื่อว่า iExeter หรือเข้าไปในเว็บไซต์จะอยู่ช่วงช่วงเว็บตรง เอส อาร์ เอส อ่า ตรงนี้เราสามารถเข้าไปเพื่อขอไฟล์ พี ดี เอฟ มาปริ้นได้เหมือนกันครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเมลที่ทางธนาคารอ่ะเขาส่งมาหลังจากเราสมัครเสร็จแล้ว อืม ก็มันจะมีพินเหมือนเลขคิวอ่ะ ยืนยันว่าเออเราสมัครแล้วนะ แล้วเราก็ถึงขั้นตอนที่ว่าเราจะมายื่นเอกสารยืนยันตัวตนอะไรอย่างนี้ แค่นี้เอง เพราะตอนสมัครเขาก็ไม่ได้ดูอะไรแล้ว เขาจะดูสาม สี่ สามตัวเอกสารหลักๆด้วยซ้ำ แล้วเขาก็จะถ่ายเก็บไว้ แล้วเขาก็จะให้เลขบัญชีเรามาพร้อม sort code sort code ฉันเดาไว้ว่าน่าจะเป็นรหัสสาขา ส่วนเลขบัญชีก็จะให้มา ทีเนี้ยพอเราได้มาปุ๊บ ณวันนั้นเนี่ยที่เราได้เลขบัญชีปุ๊บเราสามารถเอาเงินเข้าบัญชีได้เลย ผ่านจากการบอกเลขตัวนั้นอ่ะและก็สามารถใช้ mobile banking ได้เลย ถ้าเราติ๊กถูกไว้ตอนสมัครนะ อืม สามารถรับเงินหรือโอนเงินได้ณวันนั้นเลย แต่ว่าตัวบัตรเนี่ยเขาจะใช้เวลา สี่ถึงห้า วันทำการอ่ะในการที่จะส่งไปรษณีย์มาให้เรา แยกกับรหัสบัตรอีกที คือเขาจะส่งมาสองฉบับ อาจจะไล่เลี่ยกัน เพราะว่าเขาป้องกันความปลอดภัยส่วนหนึ่งนะ เผื่อคนแบบขโมยไปแล้วเขาเอาไปใช้ได้เลย อันนี้ก็แยกกัน เพราะฉะนั้นที่อยู่สำคัญครับ อันเนี้ยพยายามให้มันตรง ตรงกับความเป็นจริงที่เราจะได้ของด้วย แล้วก็ตรงกับที่มันอยู่ในระบบด้วย ถ้ามันไม่ตรงเราจะต้องแก้ไขก็เข้าไปที่ อาร์ เอส อาร์ ครับ ไป support ของทางมหาลัย แล้วก็แจ้งไว้ว่าเออมันผิดนะ เราก็พิมพ์กรอกเข้าไปใหม่ได้เลย แล้วก็โหลดมาเป็น พี ดี เอฟ เอาไปปริ้นเองได้เลยเหมือนกัน แล้วบัตร contactless พอเราได้มาปุ๊บ บัตรเดบิตของเขาเนี่ย ถ้าจะใช้ในการตีดบัตรเนี้ย เราจะต้องน่าจะจากที่อ่านเนี่ย มันจะต้องเอาไปเสียบที่ตู้ แล้วก็ลองเปิดเปิดบัตรอย่างเงี้ยดูก่อน ก็คือพิมพ์รหัสสี่ตัวเพื่อ activate มันขึ้นมา แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ปกติแหละ ก็จบเท่านี้เลยเอาจริงๆง่ายมากนะสามขั้นตอนเองเพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะงงว่า เอ้ย มันต้องยื่นอะไร หรือว่า เอ้ยทำไมไม่ได้ ส่วนใหญ่จะติดที่อยู่แหละ อืม ที่อยู่กับมหาลัยกับที่อยู่เรา อย่างของแชมป์มีปัญหาเรื่องที่อยู่ตอนแชมป์กรอกกับมหาวิทยาลัยเนี่ย แชมป์ดูจาก Google หรือจากอะไรเงี้ย แต่พอแชมป์เดินทางมาถึงที่นี่จริงๆเนี่ย ห้องหรือตึกอย่างเงี้ย ที่อยู่มันก็ไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจตอนแรก ก็แชมป์ก็เลยเมลไปขอที่อยู่กับทางหอว่าเออถ้าจะรับของหรืออะไรเงี้ยต้องกรอกที่อยู่ยังไง ก็อย่างที่สองก็คือในเว็บของ ยู เค ที่เนี่ยเขาจะให้เราพิมพ์โค้ดก่อน แล้วมันก็จะขึ้นที่อยู่แบบอัตโนมัติมาให้อะซึ่งบางทีมันไม่มี เราอาจจะต้องไปที่เมนนวลแล้วก็พยายามกรอกให้มันครบถ้วน อย่างของแชมป์ต้องมีเลขตึกเลขอะไรอย่างเงี้ย น่าจะระวังประมาณเท่านี้พอแล้ว อ้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือธนาคารที่นี่ปิดเร็วมาก อย่างตอนแรกเห็นไหมแชมป์นัดกับเพื่อนว่าเออสักบ่ายสองบ่ายโมงเงี้ย พอคิดว่าเขาจะปิดสักบ่ายสามบ่ายสี่ ปรากฏว่าเขาปิดบ่ายสองนะครับที่นี่ เปิดก็เปิดสายๆแปดโมงเก้าโมงอย่างเงี้ย หรือเจ็ดโมงเนี่ยแล้วแต่วันเนี่ย ก็จำไว้ว่าปิดบ่ายสอง แล้วก็เสาร์อาทิตย์ปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น ที่จะเปิดรับไอ้เปิดบัญชีนะ ยื่นเป็นออนไลน์มาก่อนถึงจะเปิดบัญชีได้ ไม่ใช่แบบเดินดุยๆเข้าไปได้เลยไม่ได้ เพราะว่าโดนไล่กลับมาแล้วรอบนึงนะครับ ก็เท่านี้ครับสำหรับการเปิดบัญชีใช้เวลาหลายวันนะหลายอาทิตย์เพราะว่าที่จริงทำตั้งแต่แบบช่วงเดือนแรกๆที่มาถึงแล้วนี่แบบมีนาแล้วอะเพราะว่าแชมป์มีงานต้องส่งแล้วเพื่อนก็ยังไม่ว่าง คือแชมป์มีงานต้องส่งต้องทำอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ออกไปจนทำธนาคารเลยอ่ะ ก็แบบเออ มีจังหวะว่างก็เอาติดปัญหาอีกติดปัญหาอีก แต่มีนะคนที่ทำแล้วฉลุยเลย มีเพื่อนคนหนึ่งทำแล้วแบบไม่ไม่ติดปัญหาอะไรเลย แต่คนส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตรงนี้ก็เลย หวังว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์มากๆกับคลิปนี้ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหากันอีกเนาะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย